นักรบเพลิงทมิฬผู้มาพร้อมวิทยายุทธแห่งไฟและชุดเกราะขั้นสูงที่ห่อหุ้มด้วยพลังธรรมชาติจากเปลวเพลิงด้านหลังของเขาจะมีม้วนคัมภีร์สะพายไว้พร้อมดาบน้ำแข็งสองเล่มเอาไว้ปกป้องจากผู้ที่คิดจะแย่งชิงมันส่วนด้านหน้าเขาจะใส่หน้ากากที่บริเวณปากเอาไว้ที่ใส่ไว้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าฟันของเขาหรอ เออปูมาซะดีนะฟันหลอเฉย ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศึกขั้นสูงในซีซั่นที่ห้าสิบสามแล้วนะฮะรอบนี้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับนักรบนินจาวิทยายุทธอะไรสักอย่างนะครับจะมีสองธาตุก็คือไฟกับน้ำแข็งส่วนตัวที่ยืนอยู่เนี่ยเขาเป็นชุดตัวผู้ชายของรางวัลใหญ่สุดประจำซีซั่นนี้เลยนะครับก็เท่ดีเหมือนกันนะผมเห็นแล้วนึกถึงไอเกม Mortal Kombat เลยอะ ชุดเกราะนี่อารมณ์นั้นเลยนะครับอ่ะมาดูของรางวัลในซีซั่นนี้กันมีอะไรเจ๋งๆบ้างเริ่มจากแอนิเมชันเปิดตัวกันก่อนเลย นี่เป็นนินจาน้ำแข็งกับไฟสู้กันครับ นินจาเพลิงออกวิทยายุทธกระบวนท่าพุ่งเข้าไป ส่วนนินจาน้ำแข็ง กระโดดม้วนหลบและปล่อยกำแพงไอวอลเฮ้ยนินจาไฟพุ่งเข้ามาเฉยแล้วก็ง้างประสานพลังโอ้ม ว้าอย่างเท่เลยส่วนไอ้สองคนนี้อะไรเนี่ยอาบน้ำเฉย ไม่สนใจใครทั้งสิ้นเขาประลองยุทธกันอยู่ไอ้นี่ลงไปแช่น้ำร้อน จุสุ Elemental คือชื่อของภารกิจสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับมาดูของรางวัลที่น่าสนใจกันเริ่มที่ขั้นสูงเป็น skin รถอีกแล้วเฮ้ย จี เอ็ม รู้สึกจะปรับแผนการตลาดใหม่นะเนี่ยใส่ของรางวัลน่าสนใจมาตั้งแต่ขั้นศูนย์ให้คนเติมกันเลยนะครับ ขั้นสิบห้าเป็นแจ็คเก็ตของตัวผู้หญิงเฮ้ยซีซั่นนี้ทำไมไม่มีความขาวกลมเลยล่ะโธ่ผมผิดหวังมากนะ ขั้นสี่สิบเป็นแจ็คเก็ตเพลิงของตัวผู้ชายขั้นห้าสิบเป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้หญิงนะครับตัวผู้หญิงก็อย่างที่บอกไปว่าเขาจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะนี่วินฟอร์สชิโนบิชื่อเท่เลยนะครับ ขั้นแปดสิบเป็น skin มีดอันนี้อีกแล้วเหรอวันก่อนเพิ่งจะรีวิวไปวันนี้เอาไปย้อมอีกสีหนึ่งมาอีกแล้ว Burning Ninja ขั้นหนึ่งร้อยเป็นเสื้อยืดของตัวผู้ชายขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็น skin ปืนไบซันหรือไบสันครับเส้นทางการสำเร็จวิชานั้นยากลำบากแต่แสนคุ้มค่าเฮ้ยรอบนี้มันบวกค่าสถานะด้วยนะระยะหนึ่งแม่นยำหนึ่งลบแมกกาซีนหนึ่งเออถือว่ามีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาในขั้นซีซั่นแล้วนะครับ ขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเป็น skin กล่องดวงใจเปลวเพลิงพิงอยู่กับภูเขาน้ำแข็งมีอาวุธนินจาปักอยู่ด้วยนะเนี่ย ขั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นกระเป๋าสองธาตุครับเวลสาม สอง หนึ่งก็ประมาณนี้ ขั้น สองร้อย สำหรับสายฟรีเป็นกระเป๋าเหมือนกัน เวลสามสองหนึ่ง หน้าตาแบบนี้เลย ส่วนสายเติมเนี่ยจะได้เป็นท่าเฮ้ยจ้ะอายุโนโมโตะโกไซมัตฮาตาริม็อกกี้กูลิโก เป็นท่าแบบคล้ายๆพนมมือนะร่ายคาถาทำนองนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำให้ฉันหวั่นไหวได้ และที่ขั้น สองร้อยยี่สิบห้า สำหรับสายฟรีจะได้เป็น skin Airboard Ice Ghost ส่วนสายเติมก็จะได้เป็นชุดประจำซีซั่นของตัวผู้ชายนะครับ นักรบเพลิงทมิฬนั่นเอง ส่วนในหีบอำมาตย์จะมีทรงผมประจำซีซั่นเอาไปย้อมสีใหม่นะ ดูหัวดิ เห็นแล้วนึกถึงไอ้เมนทอสที่เขาหยอดลงไปในขวดโค้กอะ ฟูแบบนี้เลยนะแม่แบบเป็นก้อนๆยีๆๆๆๆส่วนภารกิจสิทธิ์ขั้นสูงในซีซั่นนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นทุกวันเนี่ยยังไงก็เก็บจนครบแน่นอน อันนี้ผมรอสัปดาห์ที่สองก่อนแล้วค่อยรีวิวนะ ก็คือเติมแค่ปลดล็อกอย่างเดียวและที่เหลือเนี่ยมาเก็บ quest เอา ไม่ได้ซื้อขั้นเพิ่มเลยนะครับ สัปดาห์ที่สองก็สามารถเก็บจนครบทั้งหมดได้แล้ว และนี่ก็คือชุดประจำขั้นซีซั่นภารกิจที่ ห้าสิบสาม ของตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายนะครับ เปรียบเทียบกัน สอง ชุดแบบนี้ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบชุดไหนมากกว่ากันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูรีวิว สอง ชุดนี้ในโหมดโดดร่มกันนะครับ ว่าใส่เล่นคู่กันไฟกับน้ำแข็งเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้หรือเปล่า พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือชุดของรางวัลในสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ ห้าสิบสาม นะครับ ซีซั่นนี้เขาก็ทำออกมาแบบคุมธีมดีนะ แบบนินจาคาถา นินจาวิทยายุทธ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็งสู้กัน ถ้าเกิดว่าใส่เล่นสี่คนเนี่ย แล้ววิ่งเป็นขบวนนี่ผมว่าคนเจอเนี่ยเขาต้องวิ่งหนีกันบ้างแหละ เขานึกว่าตัวอะไรมาลงเซิร์ฟ และที่สำคัญเลยก็คือในซีซั่นนี้มันมีท่าทางด้วยนะครับ นี่ได้กดใช้ให้ดู เบ่งพลังจูจุสุฮาตาริอายิโนโมโตะกุลิโกะป๊อกกี้ ถ้าแบบว่าเข้ากับชุดมากนะ ชอบจัง และใครเขา ยิงตั้งนานยิงไม่โดนสักนัดเลย โธ่ น่าสงสารจริง นอนบอท ส่วนอันนี้เป็น skin รถมอเตอร์ไซค์ที่ของรางวัลขั้นสูงนะครับ ก็เป็นลายน้ำแข็งผสมกับลายไฟ สวยดีนะ แต่เสียดายที่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย มันเป็นแค่แบบลาย paint บนโมเดลมอเตอร์ไซค์เฉยๆนะฮะ ญาติไอตัวเมื่อกี้ปะเนี่ย ยิงตั้งนานไม่โดนสักนัด ส่วนอันนี้เป็น skin ปืนไบซันนะครับ เป็น skin ปืนในซีซั่นที่บวกค่าสถานะด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นยันจบเกมเลยนะ และอันนี้ก็ skin มีด อันนี้เป็นมีดย้อมแมวที่เขาเอาไปลงสีแล้วก็เอากลับมาขายใหม่ แก๊งเมื่อกี้ปะ ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะคน ดักบันไดเหรอ มันมีบอทผสมคนนะครับ ในโหมดทั่วไป เฮ้ย เกือบแล้วแจ็คกี้ เกือบขิดแล้ว อยู่บนบ้าน เอ้า เคลี้ยงระเบิดใส่ตัวเองเหรอ วัยรุ่นบวกสาม ไปไหนครับ ติดโมโคนะ หัวเตก <laughs> จะรอดอยู่แล้ว ตึงนะคนนี้
Dominating.
จุกเก่งซะด้วย ทิศนู้นคนหนึ่งแจ็คกี้ ซ้อนหน่อย เขาจะวิ่งมาหาเพื่อนหรือเปล่า แน่เลย ไปไหนวัยรุ่น เห็นนะ นี่แน่
Unstoppable.
เติมยาเหรอ แจ็คกี้ใส่โมโคมานะ ยิงเสร็จ mark ตำแหน่งเรียบร้อย ตามไปเก็บงานสบายๆ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย ไอ้ปืนไบซัน มันเป็น เอส เอ็ม จี ที่เหมาะเอาไว้ยิงระยะกลางนะครับ ใช้ชาร์จไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเบา สู้พวก เอ็ม พี สี่สิบ พวก ยู เอ็ม พี ไม่ได้ แต่ถ้ายิงกลางๆกับมันโอเค เพราะว่าโดยพื้นฐานมันเป็นปืนที่ยิงแรง แต่มันไม่ค่อยรัว เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปชาร์จเนี่ย แนะนำเป็นปืนอื่นดีกว่า ปืนนี้เก็บไว้ทำคอนเทนต์ก็พอใครเขามาวิ่งกลางทุ่ง เฮ้ย
Rampage.
คนหรือบอทเนี่ย คนนี่ว่า แก๊งน้อนน้อน เอาแจ็คกี้ ทำไมไปยิงน้อนแบบนั้น ล่วงรถเลยไหม แบบนี้มันต้องทำพิธีสักหน่อย เฮ้ย หัวแตกข้าน้อยขอคารวะท่านแม่ทัพที่ล่วงเกิน ขอท่านแม่ทัพจงโปรดให้อภัย ข้าน้อยขอโยนยาให้ท่านสองกล่อง ท่านแม่ทัพจะรีบไปทำภารกิจ เดี๋ยวข้าน้อยจะรีบส่งท่านไปนะ นี่นะ ส่งไปด้วยมีดย้อมแมวลายที่ร้อย เป็นการเอามีดมาเพ้นบ่อยมากนะ วันก่อนจำได้เพิ่งเล่นไปไอ้มีดอันเนี้ย ตอนที่เล่นคู่กับชุดไททันก่ออะคลิปไหนวะ คลิปสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยแหละ เออ ยังไม่ได้ให้คุณผู้ชมดูกล่องศพเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพามานั่งซูมใกล้ๆ เป็นกล่องศาลเจ้าไคฟง อยู่หลังกำแพงน้ำแข็ง เออ แจ็คกี้ สวย เออเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเนี่ย แก๊งท่านแม่ทัพหรือเปล่า เคลียร์หน่อยดิ สวย ท่านแม่ทัพ ท่านถึงกับต้องยกพวกมายิงข้าเลยหรือ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะยิงท่านล่วงรถสักหน่อย ท่านส่งมือสังหารมาจัดการข้าอย่างนั้นหรือ เฮ้ย อุ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แจ็คกี้ ทำไมไปชนทหารท่านแม่ทัพอย่างนั้นล่ะ ล่อซะปลิวเลย ล้มล้มล้ม ข้าขออภัยท่านด้วยนะ ข้าจะรีบส่งท่านไปเกิดใหม่ ด้วยมีดย้อมแมวอีกหนึ่งศพ ข้าขออภัยแทนพลทหารแจ็คกี้ด้วย ชนท่านซะปลิวไปนู่น อย่าไปฟ้องท่านแม่ทัพล่ะ ข้าขี้เกียจสู้และมากันเยอะเกิน เดือนนี้นะครับ มียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ รีบไปกันดีกว่าแจ็คกี้ อยู่ตรงนี้นานชักจะเริ่มไม่ปลอดภัย เก็บกระสุนก่อน ไบซันมันยิงคนไม่ค่อยตายนะ ถ้าจะเล่นต้องพกกระสุนไปเยอะนิดนึงนะครับ เอส เอ็ม จี ช่วงท้ายวงมันหายากด้วย เพราะว่าคนเขาเล่นลูกซองกัน หึ ข้างหลังคนหนึ่ง เฮ้ย อยู่บนป้อมคน ดักไว้ก่อนนะ แจ็คกี้ เดี๋ยวขอไปเก็บคนหลังก่อน ไอ้แก๊งเมื่อกี้หรือเปล่า น่าจะมาเกิดใหม่อีกรอบ เราอยู่ในวงต้องรีบไปดักนะ อย่าให้เขาวิ่งเข้ามาไม่งั้นเราจะโดนตลบหลัง นู่น เฮ้ย ทำไมวับได้
Killing spree.
นินจา นินจาจริงปะเนี่ย สวยแล้ว ผมน่าจะเจอนินจาของจริง วาร์ปขนาดนี้ ตอนแรกเห็นอยู่ไกลๆ เผลอแป๊บเดียวพุ่งมาอยู่ตรงหน้า งงเลย กำลังไปช่วยแจ็คกี้ สวย บนป้อมแตกยัง เฮ้ย ล้มหนึ่ง ล้มสอง หมดตี้ ข้าน้อยขออภัยท่านแม่ทัพ ข้ายิงท่านแตกหมดตี้อีกแล้ว คราวหน้าท่านต้องส่งคนมาเยอะกว่านี้หน่อยนะ คารวะท่านแม่ทัพเป็นหนึ่งจอก ตี้ตรงหอนาฬิกาที่โดนตอนแรกนะครับ อันนี้โดนอีกรอบนึง เกิดแล้วเกิดอีก เคว้งระเบิดทิ้งก่อน งงหลายลูก ไม่รู้เขาแอบไปชุบตรงไหนกันเมื่อกี้ มานี่แจ็คกี้ ยังไม่ได้แวะรถเลย มัวแต่ไล่ยิงคนแก๊งนี้ ให้แจ็คกี้ขับแล้วกัน เดี๋ยวขอซ้อนจะได้หันดูรถได้ ไปเลย นอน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  เหลือคนเดียวแล้วนี่หว่าคุณผู้ชม เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหลือคนเดียวตอนนี้ทำไมเหลือสอง สี่คนครับ แสดงว่าเขาอยู่ข้างในเนี่ยแหละ แน่ๆเลย รถติดเนี่ยแหละ แน่ๆเลยแจ็คกี้ โอ้โห ขับอย่างนี้ สภาพ หักซะไม่สนทางต่างระดับเลยนะ วิ่งดีครับ รออะไรขับได้แป๊บเดียว ไอคนที่ชุบเนี่ย เขาน่าจะต้องอยู่ข้างในโรงงานนะครับ เพราะว่ามันมีรถเข็นอยู่ที่เดียว ดันเลย อยู่ข้างในนี้แหละ สองสองไม่ถือว่าลุมนะ เขาเรียกว่าเหม่อเหม่อ ข้างบนเป้า มันแอบได้หลายที่ซะด้วย เฮ้ย เจอแล้วหนึ่ง มือ sniper sniper หรือจะสู้จูจุสุ จูจุสุ ล้มหนึ่ง ลาก่อย เจ้าเป็นมือ sniper ของท่านแม่ทัพใช่หรือไม่ ท่านแม่ทัพแตกยกตีไปแล้วนะ เจ้ายังจะมายิงข้าอีกอย่างนั้นเหรอ เหลือคนหนึ่ง คนนี้น่าจะเป็นนักรบหมวกสาม เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าชิมวิทยายุทธมีด อะจ้อ เอ้า ไม่โดน อะจ้อ เอ้า อะจ้อ เออ ไม่แตก เดินไปร้อยยี่ไม่แตก มีดหมดแล้วด้วย ปาได้แค่สามครั้งนะครับ มีดมันน่าจะ reload ได้เหมือนปืนอ่ะ จะเฟี้ยงเล่นทั้งเกมเลย งั้นเจ้าต้องเจอกับวิทยายุทธระเบิดหิมะ โดนดอกนี้เข้าไปไม่มีใครสามารถอยู่กับที่ได้ เอาระเบิดเขียวเสี่ยวทั้งเกมไปอีกหนึ่งลูก วิ่งอย่างสวยอ่ะ ระเบิดเขียวผสานพลังกับระเบิดหิมะ ถึงกับต้องวิ่งหนี เจ้ามาแอบหลังกำแพงอย่างนั้นหรือ ข้าจะเอาไม้ตีเจ้า แต่ว่าเจ้ามีลูกซอง ข้าไม่เสี่ยงดีกว่า เอาปืนไปกิน ปราณกระสุนปืน โคตรคูล ข้าขอคารวะเจ้าที่เจ้าสู้จนวงสุดท้ายอย่างไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะเหลือแค่คนเดียวก็ตาม <laughs> เหมือนเหงาอ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับกับสิทธิ์ขั้นสูงในซีซั่นที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบ กว่าซีซั่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเริ่มเล่นกันตั้งแต่ซีซั่นไหนกันบ้างนะ เม้นคุยกันได้ข้างใต้คลิปนี้เลยนะฮะสำหรับชุดในซีซั่นนี้ส่วนตัวผมว่ามันก็สวยดีนะ คุมธีมดีอะ เหมือนแนวนินจา เหมือนจอมยุทธอะไรทำนองนี้เลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะเติมกันดีหรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ